สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินุไอรีนอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้นะครับผมเรามาอยู่ใน part ที่ 7 แล้วนะครับผม โดยใน part ที่ 7 นี้นะครับผมเรามาดูก่อน ด่านที่ 7 นะครับเป็นด่านตอนที่อิจิโกะเนี่ยได้กับพรรคพวกเนี่ยได้มาที่เซเลเฮแล้วนะ ในฐานะของเรียวกะ หรือว่าเราเรียกว่าผู้บุกรุกก็ได้นะครับผม ใน part นี้นะครับผมก็จะได้เจอกับพวกจีรันโบนะครับผมก็คือไอตัวที่เฝ้าประตูเซเลเฮนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็จะถูก อิจิมารุงินนะครับผมไล่กระทืบนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดทีมกันนะครับ เนื่องจาก เราไปในเซเลเฮเนาะก็ต้องเจอกับอิจิมารุงินนะครับผมเจออิจิมารุงิน ใส่งินลงไปนะครับผมงินก็น่าจะเป็นสายของมังกรนะครับ งินแป๊บหนึ่ง งินใส่งินแทน ตัวต่อไปนะครับผมจะ ได้รับความช่วยเหลือตอนที่จะเข้าไปใน เซเลเทนะครับผมก็จะเป็นของชิบะกันจูนะครับผมกันจู อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นพี่ของชิบะกันจูนะครับผม อยู่ไหนเนาะ พี่ของชิบะกันจู อยู่ไหนนะอยู่ไหน น่าจะสายเสือนะ พี่ของชิบะกันจูเหรอ อยู่ไหนว่าอยู่ไหนนะ ดูสายเต่าเหรอ เอ๊ะพี่สาวเขาอยู่ไหนฟะ หาไม่เจอนะครับผมแป๊บนึง โหไม่ใช่มังกรเหรอ โอเคเจอพี่สาวของกันจูนะครับสองพี่น้องชิบะนะครับ โอเค เริ่มดำเนินเนื้อเรื่องต่อเลยนะครับ ด่านที่7นะโอเคด่านที่7นะครับผมก็เป็นตอนที่ถูกส่งมาที่ ฮูเอกูมุนโดนะครับไม่ฮูเอกูมุนโดดิโซโซไซตี้สิจำผิดนะครับผม งินก็แทงไปนะครับ งินนี่ก็เป็นตัวละครเริ่มแรกที่ตีแรงมากเลยนะครับผมอันติเขาก็ตีเป็นแถวตรงนะ ถือว่าเป็นตัวที่ตีแรงตัวหนึ่งเลยสำหรับเริ่มเกมนะครับ ตอนแรกเราก็เจอกับพวกลูกกิกี้ไปนะครับผม ที่จริงแล้วตระกูลของ กันจูนี้ก็คือตระกูลชิบะนะครับผมตระกูลชิบะก็เป็นหนึ่งในตระกูลขุนนางของโซโซไซตี้นะครับผมก็ จะ อารมณ์เหมือนกับตระกูลคุจิกิของเบียคุยะนะครับผม ซึ่งพ่อของอิจิโกะก็เป็นคนมาจากตระกูลชิบะนะครับ
神死にの槍、武闘連人。
ดังนั้น อิจิโกะเนี่ยก็จะได้สืบ เชื้อสายมาจากตระกูลขุนนางด้วยนะครับผมหรือว่าเป็นเด็กเส้นพอสมควรนะ คือจิรันโบนะครับ ใช้ได้
まとめて根性入れ直してやるぜ。
กระทืบจิรันโบไปแล้วนะครับก็คือไอตัวเฝ้าประตู หลังจากที่ซัดจิรันโบเสร็จนะครับผมก็จะเข้าไปที่ประตูนะแล้วก็จะเจองินที่เอามาเซอร์ไพรส์ motherfucker กระทืบ ตัวกิกกี้ไว้นะครับผม โอเค จัดการไป
まとめて根性入れ直してやるぜ。
อันติไปแล้วนะครับงิน
神死にの槍、
โอเคจบแล้ว
武闘連人。
โอเค ต่อไปเป็นตอนที่แชทนะครับเอาชนะคนที่ขวางทาง ไปเจอพวกกิกกี้อีกแล้วนะครับไม่สบายมาก นี่ยังเป็นด่านแรกๆยังผ่านสบายๆ ถ้าเจอด่านหลังๆอาจจะตึงพอสมควรนะ <laughs> แบบนี้ครับ เพื่อเจอลูกน้องแค่ตัวเดียว ก็เป็นด่านได้นะครับ ก็อย่างว่าเริ่มแรกเกมมันก็จะทำง่ายๆให้ ผ่านง่ายๆนะครับผม เอาชนะชิบะกันจูนะครับ ก็คือตอนนี้ก็ ไปเจอกันจูนะทำว่าจะทำ แบบคล้ายๆไอ้ดอกไม้ไฟญี่ปุ่นนะครับผม มันจะคล้ายๆกับปืนใหญ่แล้วก็ยิงเข้าไปในเซเลเทนะ
神死にの槍、武闘連人。
ซึบนะ ยินแทงยับนะครับ เจอกันจูนะครับโอเค
まとめて根性入れ直してやるぜ。
ใน
芝式切羽砲奥義
ที่ของกันจูใช้วี่ทำลายของเบียคุ
玄関切羽戦。
ที่ชื่อเบียคุไลมั้ง ถ้าไอ้ปล่อยสายฟ้าจากตัวนะครับ
それじゃ飯。
ก็เป็นอาเจที่คุมเมือง ลูคอนในเมืองลูคอนละ เมืองลูคอน เอาชนะคนขวางทางนะครับเอาชนะอีกละ จะเป็นตัวกิกกี้อีกแล้วนะครับผมหน่วยที่10หน่วยที่10นะครับก็เป็นหน่วยของซาราคิเคมปาจินะครับผมเป็นอารมณ์เหมือนหน่วย
俺様の名はガンジ。
บุกโจมตีอะไรประมาณนี้นะครับผม หน่วยนี้ก็จะรวมแต่คนเก่งๆเอาไว้นะครับ โอเคก็เอาชนะกันจูนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บ้านของกันพี่สาวกันจูแล้วนะ กันจูใช้มีดพร้าวฟาดไป เจอหน่วยที่7หน่วย7ของใครวะ จำไม่ผิดน่าจะเป็นของโคมามูระมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไม่ก็ โทเซนว่าไม่แน่ใจ สู้ปะ บุก ทุบ ทุบ แล้วเจอกับพี่สาวนะครับซึ่งสำหรับคนที่ เพิ่งเริ่มเล่นแล้วมาเจอด่านนี้ถือว่า ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับ
上死にの槍、
พี่สาวกันจูตีแรงมาก
武闘連人。
อันนี้ พี่สาวกันจูค่อนข้างอึดนะครับผมเป็นตัวแทงนะ
まとめて根性入れ直してやんぜ。
ยังไม่ตายนะครับขนาดโดน
芝式切羽砲奥義
แรง
玄関切羽戦。
โอเค
ちょっと残念。
โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้พี่สาวกันจูมาเป็นพวกนะครับผมแล้วก็เตรียมมุ่งหน้าเข้าสู่เซเลเทนะครับผม สำหรับภาคนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ